อยากฮอดสองฮอดกับอันนั้นจักมัดกัน อันนั้นใครดอกว่าพอได้ดำนี่
ได้ แต่คนกล่องเพิ่นสิเอานั่นน่ะ
ตัดหญ้าของหมูนี่
เอาหยังนี่
ไม้หยังเอา ไม้หยังเอา
ฮะ งัวเผาบ่ได้ว่าหมู
ไม้หยังก็เอาได้เดี๋ยวนี้ เมื่อเราเอามาหุ้งน้อยนิดนึงไปตำครึ่งหนึ่ง วันนี้ก็บ่ไปกินนำบ้าน
โอ้ น้ำลายเหรอ
บ่วนดอกหัก เป็น
ข้าว
โอ้ย เพิ่นเอามาแต่บ้านนะโพนั่นเล็บเล็บ
นั่นล่ะ
มาเจ๊เหรอวะ
มากินข้าวป่าพี่น้อง กินข้าวป่า ได้หยังมากินนี่
มันจะไข่เนื้อ มันจะไข่ถุงมาเปิดออก
ขา
สุดยอดเลย
สั่นเนี่ยเถอะ
ตับ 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 กินบ่เบิดบ่เนี่ย
เหลือคือข้าวน้อยเหลือเนี่ย
สองห่อ
โอ้ มักเหลือนะหม่องนี้เนาะ ยามเด้อกระทาบได้ห้าเหลือดวะ เกาหลีนี่ถามหาได้เหลือด
มันเกาหลีวะ
เกาหลีเอ้ย
โอ้ ตอนนี้มัน
เกาหลีถามหาได้เหลือด
เน้นเหลือดเนาะ
บ่
ทำได้สดเลย
ของแท้ อ่ะ ครบดีอะ
ถ่ายรูปบ่ เอาลงมา
ดาราเขาไม่
แซ่บๆ
ห้ามอยู่ ดาราคือเขาบ่เป็นหยัง
อันนี้มาห้องนี่ก็ได้ นี่มันจังตั้งนะ
ชีวิต
จะแล้วจะต้นไม้ละลายหนึ่งแถวนี้
เคียงเพื่อชีวิต
เดี๋ยวตอนนี้ตัดเคียงให้
ต้นมัน
เบิ่งเดียวเท่านั้น
โอ้ย
ทน ทน ห้องอีก
เดี๋ยวเอามาอีก มา
มา จะซอยเคียง เคียงไว้พร้อมอยู่
สิซอยแล้วสูเอ้ย
น้ำพริกมาเนี่ย
ฉันมัก
มันก็ได้แล้ว
เอา ซอยกัน คุมเขือง คุมเขียง
แมวนี่มันสู้ตายเว้ย อยู่นาตะนวดกูก็ยังเผามา
กูกินกาแฟก็นี่แหละ กูกำลังกินนี่แหละ
มันค่อยบ่มาเว้ย
เที่ยวกันมา
เอาสูตรเห็ดเจียวบ่นี่
ว่าซื้อศีลสดนะวะ ได้ยินมาแล้ว
หนักตาคือส้มน้ำบ่
เปล่า เดี๋ยวส้มน้ำ
ยามมันเบิดน้ำมันทับเองหมดแล้ว
บ่ลืม
น้ำห้างสูตรเนี่ยนะ ออกเถอะ
กินข้าวป่าเด้อพี่น้อง บรรยากาศ ลองดู
สวย
นะ
สวยซื้อ
บ่ เอาเข้าปากลองดู
เขาเหียง
บ่
โอ้ย
โอ้
ขุดน้ำหาคน ขุดจนผิดกัน ขุดหน้าดำหน้ามืด ยุงคบกับยุงคบ ขุดหน้าดำ จักเขาจะหายหยังล่ะ
บรรยากาศกินข้าวป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ เว้ากันแบบบ้านๆ บรรยากาศกินข้าวป่า
มันบุญขี้ต้มงามอยู่ป่ะซะ
ตันยางามแล้วว่างาม
มันบ่ว่าซา โอ้ ของนาหลายถุงเว้ย
เมื่อยค่อยเนาะ
บ่ มันเมื่อย มันว่าค่อยบ่เซอฮอดปุ๋ย ค่อย เพราะว่ามันสิปลูกอ้อยเดี๋ยว
เอาสิปลูกอ้อยแล้วสิเหยียบรถ
เดี๋ยวมันสิเหยียบดอนเป็นไปได้ก็เอาบ่ได้ก็ยากเนาะ
ขุดนี่เด็กเล็กจังน้อย ขุดเอาขายเอาเงินนี่
เออ ถ้าบ่เอา เฮาจะมาก้นเอานะทน
เนาะ
ได้มันเป็นของเรา บ่เป็นของกะย่าเนาะ ก้นนี่บ่ทน
กาดพี่น้อง
ปีเดียวผมมาก้นปีเดียวมาเข้าก้น
ปีเดียวกูบ่ได้ก้นเด้ พอปุ๊บ พอตัดอ้อยกับปีเดียวที่ไปตัดบ่
ก็เข้าก้น มันก็บ่นำซ้ำปีหนึ่งเลย
กันได้พี่น้องนะ ห่วงข้าวกับอันนี้นะ
1,000 มาเดียว
ห่วงข้าวกับอันนี้นะ
มาโน่นนี่ นี่พวกบ่คือบ่ให้จักบาท
เกาหลีซอยจุ๊
มาเก็บไว้อยู่ แต่ว่าบัดมานาแล้วอยากได้หยังทำเดียวล่ะ
ก็เขาก็บอกว่ามันบอกว่าแต่มันส่งมาน่ะนะ บักอัน บักแชมป์น่ะบุญมาได้อยู่
ชิมมึงนะ เอาตำนี่ชิมมึงดู
เกลือมันเซอร์อยู่
จุ๊มึงดู
ปากมันเซอร์อยู่ เซอร์เพีย เซอร์บีแค่ก่อน
มันได้งาน
มันเซอร์ เซอร์แต่เพีย
บ่ใส่บีนี่บีเทียซะลาบล่ะ
นี่เปิดดังอะไรเตี้ยเพลงมึงนะ
ลิขสิทธิ์
มันสิยากนะ
อันนี้ที่
ขานลบคลิปพิมพ์
บ่ เซอร์อยู่บ่
เจียวอยู่แต่เฮือน มันหลายว่า หมายถึงว่า
เขียว
ขมแล้วมันก็ได้
ข้าตะพกก็คือ
ขมแล้วเหรอ ของแท้
ซอยกินเลย หามันเมื่อคืนนี่เลย คือคนว่าบ่โทรหามันเมื่อคืน
ไปตั้งหลักอย่างว่าที่เพื่อนรอขอมาไว้ ไว้ตั้งโลก
โอ้
โอ้ บ้า
บ่เห็นเด้นี่
มันเซ่อปานนั้นเนี่ย
<laughs> บ่เห็นอยู่หน้ากล้อง
บ่เห็นอยู่ข้างหน้ายังว่าบ่เห็น เติมเนื้อดองเหล้าให้ผัว
มันบ่แม่นแนวดอง
แม่นแนวดอง
ผู้ห้ามก็มีเว้ย
มันคาวเมื่อกี้ได้เปื้อนละ ได้เปื้อนแล้วมันคาว
คืนนี้กูกินเหล้าสี่เก็บเอิก
โอ้ คนเคยกินเหล้าขาวไปกินเหล้าซีนบ่ได้
เอา กินนะเพิ่น
กินยำเลย
เฮ้ย จังแล้ว
ลูกหลานมากินข้าวป่าเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง สู่คู่สู่คน คาคอซิ
คาคอยังจะน้อย พอเฒ่าอยู่หยางออกมาไปได้นี่
นั่น เดี๋ยว
เอาข้าวเหนียวปลาย่างเดี๋ยวกูแก่นี่ขึ้น
บ่ กูจะเมือดองเหล้าเลย ใส่ตู้รถไว้ได้มัน
ต่อดู
ครับ ยังไงเนี่ย
ลุยบ่กูบ้องเนาะ เติมเข้ามึงจะตัดน้อยเดียวนี่หว่า อันนี้หว่า
นู่นน่ะ นู่น นี่บ่เป็นหยังแล้วล่ะ นี่เนี่ย เฮาเห็นก็แล้วล่ะนี่ เจ้าผู้
บ่ได้ตัดนี่
มันตัดหาเดียว บ่ตัดได้
มีแต่ข้างน้อยบ่
น้อยก็ย่าดอกขนาดมันแล้ว มันเป็นพอยางได้
กูกับเดินหญ้ากูตัด เดินหญ้ากูเอาบ้านถือมา ถือมาตัด
แต่ที่ไก่บ่ได้เกี่ยวเป็ดเอ้ย ไก่
เอาว่ากูสิเปลี่ยนใบ ตั้งใบยามบ่ไป
ที่เขาห้อยอยู่ ที่เขาห้อยอยู่
เด้ห้อย ที่เขาห้อย
ข้างอยู่
เอาไป
ข้างอยู่บน
ปาไป ปาไปโม่น่ะ
มันคือบ่ซอยเส้น
ซอยบีที่เสีย
ผมก็ว่ายามไหน
บ้านเฮากินฮอนักมันแถวเด้อ บ้านนี่ตั้งกองไว้กินมัน
ย่างก็ได้พุ่น
นี่เหลือหลายเอา
รักหมดแต่คนกินครับ ผมบีนะ
มื้อแลงนั่นแหละ กูจะเอาลงคลิปนี่
บ่จำเป็นแล้ว บ่สะอ่อนเลยบ้านหนู
บ่รู้มันกิน บ่รู้กินแต่น้ำมัน
เจ๊กูกินที่วันที่นั่น เดี๋ยว
เอาเบิดเลย
ซอยจุ๊ไว้ดีกว่าทน ยังแซ่บ
โอ้ย เห็นอีบอยเนาะ อีบอยคันกับสองคนคันก็พี่ โอ้ กับมัน ก่อกับมัน บ่ยัง
โอ้ ขมขนาดเลย
พกบี อาจจะพกบี มันจะพกบีก็ได้
มื้อนี้กูบ่กินแล้ว
มันกินได้
มันใส่เครื่องบด เครื่องปั้นอยู่ในบ้านนี่
ตัวเขาเจ้าสองปั้นได้ ยังบ่กิน
ปั้น
มา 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 พี่น้องมา
เจียว เจียวเบิ่ง
จุ จุ เอา
เจียว
เออ
อันนี้คันแทบ่เนี่ย
คันแทนา
เออ คันแทนาย่ำ
คันแทนา คันแทนา
ไปออกไป
โอ้ เขียงนี่นะ มันเพื่อชีวิตแท้ๆ เอียง
โอ้ย
เอาขึ้นนะ
ผู้ซอยก็ไปนำเขียงเลยว่ะ
เอาในคน ปาดนี่
ผู้ซอยก็ไปนำเขียงเลย
ตัดโต้ง ซอยใส่มัน
ซอยใส่สลับแซ่บเด้อ
แม่นไรใส่ลาบ
เป็นหยัง
ซอยจุ๊นี่แหล้ว
นี่ใส่ลาบ
จุใส่พี่น้อง
โอ้
ของเคี่ยวละ
มันสุดสิเฮ็ดงานมันขำมาได้นี่ ตำบักหุ่งอีกบ่ยุ่นนะ
โอ้ย มาหวังเอาคนสมอนะยัง
บ้าบ่
ข้าวเดียวนั้นก็น่า
ตำบักหุ่งก็มีพี่น้อง ส้มตำก็มี
บ่ยากดอก เทแล้วเอามาหม้อมาขลน
เพื่อเป็นขมาด มาหลายตัว
น้องซุป
ข้าวปุ้นน่ะ เอาก็ได้ พวกกินอิ่มมาก็กินน้ำหลังเขา กินอิ่มเพิ่น
กินกันแล้ว มีคนกินแต่ดอกก็ซื้อ
กินกันนะ เอามือปรุง เอาใส่ตะก้อน
ใช่ เจียบ เดี๋ยวนะ
ใส่แล้วเนาะ เอาเพียนะ
มัน
น้ำลายกันแล้ว
ไม่ส้มหรอบ่เนี่ย
เฮ้ย มันเขียวดีอยู่
เนี่ย
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
มันเขียวดีอยู่ เห็นมันก็ได้ มันเห็นใส่เจียว ตัดขึ้นมา
ส้มหน่อยหนึ่ง
ถ้าเบิดหมดเลยนะ
บ่ ก็หาสิเพ่งในมื้อนี่
บ่ เดี๋ยวเขาไปดับดิน
คุณ
อย่างนั้น
เพราะว่าเลือดดับเผยเห็น เห็นนะว่าเลือดดับบ่จัก บ่ได้ว่าสิเห็นค่อยว่าสิ ดับอยู่บ่ฮู้สิค่อยเว้า
เอาเข้าไป
แป้งเนี่ยพอดี พอดีตรงกับเลข
มัน
อย่า
ถ้าเบิ่งกับเลขมันสิ
ตีระบะ แต่เบิดเลย
อันอยู่อะ
แต่เบิดเลย จนหมักเลือด
ได้มันของแท้
บางหันนั่น 05 นั่นบ่ 50 นั่นบ่ ศีลแปด
เอาทนเข้ากล่อง
เดี๋ยวเข้ากล่องหัวเดี๋ยวนะ
ติดต่อดาราทนไปแสดงหนังแล้วบ่นะ เข้ากล่องผู้เดียวเนี่ย
เข้ากล่องแตะมือ
แล้วก็คั่ว
ก็ได้สามเทื่อแล้ว บ้านนี้ลงมือไปไหว้มื้อศีลมื้อหั้นน่ะ
แล้วก็คั่ว
อันที่หนึ่งว่าหั้นนั้น
เอาบ่
ได้อยู่บ่
เขาได้อยู่นะ ก่อนนี้มันกลัว
อ่ะ เกลือมา
แล้วเขาละเมือเบิดแล้วละยังอีด่างกับอีนางน้อยกับปูกับอีเดียง เลี้ยงได้ 20 บาท เขาว่ามันได้ 50 บาทนี่
เดี๋ยวค่อยเบิดขมนะ
มันซื้อหลายน่องมันนะ
มันขมอย่างอีก
บ้านนี้ล่ะ
อย่าสูบนะ นำบ่ได้ไปเอาดัดหญ้าซอยคุณนะ บ่สิล่ะ คนเอ้ย
เตรียมเครื่อง เตรียมเครื่องวางเครื่อง
บ่วางเครื่อง
บ่เคยกิน กูบ่ส่งเกี่ยว เขากินบ่ได้ล่ะ
นี่รักษาดีๆ นี่คือพวกงูพวกยุงนี่ห้าว
บ้านนี้ละวัด
สีสันพี่น้อง เบิ่งสีสัน
ลงมาอะไรอีด่างละวะ เอิ้นมันละวะ เฮ้ย เฮ้ย มันไปเบิ่งว่าสิลงมานะ
ถ่ายรูปไว้ เออ
ตัวเห็นตัวใดของเห็นสูง
ของรุ่นนี้ถือว่าคุ้มค่าขนาดเลยวะ
แต่แกไปกราบอยู่นี่ค่อยได้นะ มันว่าสามเทื่อแล้วมันว่า
กัดซิมคาเขียง
บ่เผ็ดปานใดเนาะ ใส่บ่ ดีบ่
เข้าแล้วค่ะ
มึงบ่ได้เค็มได้ทน
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้ว มึงอย่าไปยุบละลายมาละลายนะ
มันใส่สามเทื่อแล้ว
บ่ได้เมาเหล้ากัน ตู้กับหูได้ว่าเค็มเลยนี่นะ
มันใส่สามเทื่อ มันเข้ากล่องกัน หลักฐานก็มีเมื่อกี้ หลักฐานก็มี มันสามเทื่อ มันใส่เดียว
ได้หลายเทื่อก็ได้สามเทื่อแล้วได้สาวที่ได้
เดี๋ยวมันละลายเศร้าๆ เว้ย
มึงวางยาแล้วบ่ เกาหลีนี่กินเค็ม ชิมมึงแน่ ชิมแล้วบ่
พอแล้วเนาะ ขึ้นมา
ไอ้
ตัวเท่าไหร่
ที่มันก็ใส่เอียด
เท่าไหร่บ่ มีข้าวกล่องตัวเท่าไหร่บ่
เออแล้ว
ใส่ตอนเด้อ กูบ่เห็นใส่เลย
บ่เห็นใส่เลยเสีย
อันหยัง
เออแล้ว
อันหยัง
โดนเด้ เออแล้ว
เออ แล้วก็พอครับ
โอ้ย จะเมื่อคืนนี่บ่ใส่หยัง
ใส่ซ้ำนี้เนาะ
ใส่อีก ใส่อีกบ่ผิดเด้ ชูรสเนี่ย
แล้วเท่าไหร่
ใส่เท่าเดียวอะ
เท่าไหร่ พอแล้ว เป็นเรือเท่าไหร่
พอ พอ
พอก่อน มันสิเป็นไหน
คนหลาย
เอาติบเข้าดิ
แซ่บหอยจกนำ
ติบเข้ามันถือมาบ่
ว่าปีหน้าคุณนี่พูดจนอย่าง
บ่กินกระถือกองพู้นแล้วดีกว่าเด้อ มันเห็นมุมหมดทุกคน
โอ้ น้ำมา
เอาสิรักหมูบ่ได้รักหมู น้ำเหลืออยู่บ่ เรื่องเยอะฮะ
เบ่งมันนี้ได้บ่ถึงเกี่ยว
ไม่เอา
เกี่ยวบ่ถึงบ่
จับไปเลย
เอา
ขมๆ หนึ่ง
ตำรวจไทยจำมาเฮียงผม
ขม
ผมกินแล้ว ผมอยากกินจุละ มักเลือด
โทษทักทายแน่ เออ ทักทายได้แม่ โอ้
เฮ็ดนี่วัน
หัวบ่เป็นบ่
ต้นพัก
เป้าอยู่ออสเตรเลียเขาเฮ็ดนะ
หยัง
ซุมเขาบอกอาจเฮ็ดอยู่บ้านซิวนะ
เออ กูนี่แหละจุดชนวนนะ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้เขา ถ้าบ่มีกู ไผสิกล้าเฮ็ดเดี๋ยวนี้นะ
เขาบ่เฮ็ดนั่นน่ะ
มันมาถ่ายทำซี่คนทองมัน ไปถ่ายทำนี่หนอง
เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ เฮ็ดคักกว่าเขาพู้น กูเฮ็ดได้เบิดนั่นล่ะ
ลิ้นสะพานไหม ลิ้นตัวน้ำไหลอยู่ ถ้าถ่าย
บัดรอบสอง รอบสองครูว่าให้แต่งตัวเรียบร้อยมันก็เมือ ครูถามว่าชุดเรียบร้อยเป็นจังได๋ มันถามครู กับชุดแม่จะไปวัดนี่ มากลับมาใส่ชุดแม่ไปวัดมา มันจักแนวอยู่บ่ กูก็เลยแต่งชุดแม่มันเลย ใส่ซิ่นกับไปวัดนะ กับเสื้อไปวัดมันก็เลย
มันบ่เบิด มื้อเราจะยุกจักหน่อยหั่น
นี่ ถ้าเฮ็ดลงไปนี่บ่ เขาดอก เอาคอนเทนต์ไปโลด
มันก็ได้หลาย
เฮ็ดบ่น่ะ เขาสิเลียนแบบกันนะ เขาเห็นนะ
ว่ามาได้บ่ ลาบหรือจุนะ ผัก
โอ้ สดพุ่นน่ะ โอ้ คือ
เข้ากล้องแล้ว เข้ากล้องแล้ว
โอ้ย หยุดเลย
เป็นหยังเนาะ เป็นหยังเนาะครับเนาะ
เป็นพระเอกแล้วบ้านนี้
เป็นพระเอกแล้ว สร้างนี่
ชอบเป็นพระเอกแล้วบ้าน
ตายกูแล้ว
แมว อย่าว่าบ่มีแมว แมวมองเด้อ อยู่นี่นะ เขาเบิ่งอยู่เด้
มันยิงเอาเบิ่งเนี่ย มา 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 ยิงเขาก็เบิ่งก็ได้
สมมา สมมา แบบมันย้อยเด้อ บอกว่าซดพริกเปียมัน
โอ้
บ่มีพริกยำซดเอาวะเนี่ย
โอ้ บ่เผ็ดบ่เนี่ย
จ้างกูเด้อ
เออ เออ เออ
ส่วนก็บ่ได้เข้า
มีซดพริกได้ มีซดน้ำมันซดพริก
เบื่อแล้วบ่จุ
เอานี่
อย่างนั้น
อันผักก็หั่นละ
จุยันมันยังบ่ได้
น่าแก้วนะ เอามา แก้วแต่นั้นน่ะ แก้วจุ
อย่างว่ากัน เขาจุอันนี้หมดเลย
เออ
โอ้
บ่จุก็เท่ากันนะ ไม่ยัง
ปล่อยเท่านี้
ได้ ทันได้ จังหวะมันจังหวะมันนั้น
เฮาเลย เฮายัดเดียวบ่ได้ย่ำให้ได้เฮาเพียง มันหมุนบ่ได้ย่ำ
เจียวคือกัน เจียวคน
คู่มื้อได้กินได้เบิดคู่มื้อเลย ตั้งแต่ใส่ยาบุญมานะ ที่จบเรื่องเจ็บแข้วบ่ะ บ่คุยดอก
แบ่งมาเนาะ แบ่งมาเขาลองเนี่ย ลองก็ลองกันแหละ
ก็หมออยู่นากูล่ะ
เอากันนี่ด้วย
มีหยังเฮือนมึงน่ะ เปิดไปตู้เย็นมีหยังแต่ไข่ น้ำกินก็บ่มี เบิดตู้เย็นบ่มี เฮาน้ำกินมีแต่ไข่ ตู้เย็นเสียไข่
ตู้เย็นกูบ่กินน้ำเย็นเนาะ
แม่มึงเด้
แม่บ่กิน กินหยังน้ำเย็น
ถ้าบ่กินก็มาแบบเอามาข้างหน้ากูซะ ตู้เย็นมีหยัง ตู้เย็นเสียไข่
บ้านกูจะเอากระทะไป คือบ่เอาไปซะ เนื้อหุย ย่านเปลืองไฟนี่แหละ
เอา บ่อยากได้กระทะเว้ย
โอ้ย
บ่อยากได้กระทะก็จังได้กันน่ะ ตู้เย็น
กูจะเอาไปปาไว้อีหลีอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เอาตู้เย็นไปแจ้งว่าตู้เย็นไปไว้ มึงจะได้กินข้าวกับคนไหม
ก็มีทุกอย่างแล้วเนาะ ตู้เย็น กระทะไฟฟ้า เครื่องซักผ้าพวกนั้นแหละ
ไงไปอยู่เลย
บ่ซักก็เครื่องซักผ้า
เรียนทำคนนี้มันเคยใส่เกียร์ นี่คืออะไรทำคนน่ะ
ไปยัง
ตู้เย็น
พาม
ใส่เบิ่ง
ตึงน้ำรองของพริกนั่นเลย
สองพริกกินคนเดียวนี่คนละสองคนนะ
เดี๋ยว
เย็นเครื่องซักผ้าสิมีผู้ใส่อยู่ได้ ให้หมิ่นออกมาซักผ้านะบ่ ค่าน้ำมันนะไว้จ่าย เหลือก็ตับ
ทอดหม้อบ่
ไว้ทอดหม้อน้ำ
หม้อบ่เคลื่อนไหว
หม้อบ่เคลื่อนไหว
อันนี้ยานในบ้านนี่ ยานว่ามันอันบ่เสียค่าไฟกับยานในบ้านน่ะ
ไม่เคย
เขาคือบ่เก็บค่าไฟกูติ
ก็ไปปล้นมาเลยยังอยู่เหรอ ไปปล้นมาเลยอยู่
หมิ่นมาบ้านไปซักผ้าไป
ถ้ามันบ่ติ่ง เขาใช้ยื่นบ่ติ่ง มันเป็นหยัง มันบ่ถึงที่
กันแล้ว ผมก็ต้องไปเสียค่าน้ำมัน ค่าไฟ
โอ้ ค่าน้ำมันเสียค่าไฟบ่ได้เสียดอก ใส่สำหรับมึง
นี่แหละคุณ
มันบอกว่ามันจมยาคมมายึดจมหม้อ เราไปเสียค่าไฟ
ยานี่เลย ก็เลยบอกเขามาใช้ละลายบ่
มันเอามา มา
มันเสีย 200 เว้ย
ยังไม่เสีย
ยังมันเสีย 200
มันลงมาบ้านมันคนเฮิน
ต้องดึงขึ้นมาเว้ย
200 ก็ยากกว่า เงินบ่เคลื่อนไหวน่ะ
รับหมดนี่เสีย
เจีย มึงพาสิคนไปไปรษณีย์ได้มึง จดหมายมาสามซองเลย
เดือดร้อนมา
ไปตลอด
เดือดร้อนมา
นี่มึงจะพาไปขายข้าว
อาม่าบ่ได้เขียน อาม่าเขียนชื่อบ่เป็น มีแต่นายเขียน
ก็บอกว่าเสียบกลับหัวกลับ
ครับผม แต่เพิ่นทำมีคนนึง
เงินพันไร่อยู่ เลี้ยงงัวอยู่ก็จักใช้เงิน
5,000 ไร่
มาบ่
โอ้ หน้า
บ้านไหน
สิได้ออกละเบิดจังได้เลี้ยงงัว
ตลาดพุ่น
สิได้ออกแล้วมันบ่
ปีหน้า ปีหน้าครับ ปีหน้า
ส่งไปเลี้ยงงัว เลี้ยงงัวอยู่
เออ สิได้ออกแล้วนะ
มันนี่ก็ยังอยู่ได้ นี่มันเข้ากันอยู่ได้
ไปซุปพญาบ่
หนาวเบิ่งมึงหั่นแหละ ทน้อย
เขาก็เบิ่งคนอยู่เนาะ เขาก็ได้ ซุมมันน่ะ เขาสังเกตคนอยู่ ผู้ใดสิเป็นแต่ปล่อยไว้ หรือเป็นแบบไปใช้งานจังซั่นนะ ออกมาจากคุกจังซี่นะ
มันมา มันก็เก็บเป็นเขา
เขาก็ได้
อยู่ได
ก็ได้
เขาคนกันเนาะ
เฮ็ดเอา บ่อยมาฮอดแล้ว หมู่นั้นเต็มรถ
เอามาพร้อมเลย
สิ่งร้อยแขก
เพิ่นบอกว่าจะไป
เขาต้อนรับอย่างดี
เพิ่นก็ต้อนรับ ครับ
โอ้ ถ้าออกมาบ้านนี้เขาว่าบ่ติด จังได๋ก็บ่ติดอีหลี บ่คือเก่าดอก คนหมู่เขาก็เฒ่าไปแน่น่ะ เขาสิมาแบบนี้
แจ็คกี้ แม่ไปเยี่ยมแจ็คกี้
เดี๋ยวไป
มามีหมู่ผู้ใหญ่ มีแต่หมู่เด็กน้อย
มาอีกเนี่ยคือเก่า มาคือเก่าเหรอ
เก่าก็รับกรรมล่ะ
มัน
บางคน
เขาก็เหมือนหมู่เนาะ
บ่แม่น บ่แม่นคนใดโดนได้รับกรรม
เขาบักบีก็มาซอยแล้ว โอ้ ลูกผีออกมาแล้ว โอ้ ต้อนรับลูกผีนั่นแหละ
เหลืออ่อน
ฉลองพร้อมเด้อติ
มันบ่แม่นได้เดี๋ยวนี้ มันเด็กน้อย มันก็เขาบักจ่อเขาอันนั้นมาหั่นเบิดละได้
เด็กน้อย เด็กน้อยมันเกิดเมื่อมาเลยเนาะ
ลูกอีนางมาหั่น เขาบัก
มันกูไปจัก
เขาบักอะมันยังว่ามันยังแน่ได้นี่ เขาบักพีมันยังแน่ได้ บ้านเขาบักมัด ลูกบักเลขมาหั่นก็แม่นนำเบิดละบ่
เดี๋ยวมึงเรื่องมึงพอกิ้วๆ
ลูกอีนางอัน ลูกบัก
อีนาง
ปูนั่น
เฮ้ย
ก็ติ่งได้แม่นหมด
นางสายบักดุกบักติ๊กดอกบักหยังน่ะ
ลูกบักติ๊กนั่น
ดังมาบ่
ประยุทธ์เข้ามาเนี่ย ของถืกเบิด
บ้านเล็กอยู่แพง
บ้านเล็กมันแพงบ้าน
มึงว่าเขาเล่นไฮโล
ปุ๋ยนี่มันแพงเลยปุ๋ย
ขนาดว่าเขามาจับ 12,000 เขายังบ่ย้าน
ย้านแล้วของเขาบ่ได้จับ
เจงอก็ยังบ่ย้านคือเก่า
อีพรแจ้งกูมึง เกือบแจ้งกูมึง
นี่พอเนาะ
มันมาก็ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม มันมาตู้บ่ฮู้เมือคือตู้นอนล่ะ
โอ้ สายัณก็บ่ฮู้เมือ
น้ำแข็งเท่า
แต่สายัณแม่นแล้ว มันบอกว่าบาปอยู่
โอ้ ม่วนลิ้นโลด
ว่าเรื่องเงินเราให้อยู่เบิด
ถ้าเขาจับมาหั่น
โอ้ แกเข้าสู่บ้านหมู่เนื้อยัง
12,000 แล้วเขาเอาบ้าน เขาบ่ได้เอา 6,000 เด้
เขาได้เปอร์เซ็นต์เนาะ เขาจะหาเงินมา ผู้จับก็ได้เงินมา
ลูกหวะ ไปประกัน ข่อยก็ไปประกัน แต่เงินมันแต่ 6,000 นี่ก็เขาก็ได้ 3,000 นึงเนาะ
เขาผู้จับได้เงินมานี่ ผู้จับก็แบ่งเปอร์เซ็นต์คนละครึ่ง
เออ บ่คือเบา
เขารัฐ 30 เขาผู้จับได้ 70
ผู้จับก็ได้ 3,000 แต่ 6,000 นั่นมันนะ
ผู้จับได้ 70 เขาหลวงนั่น 30
เขาหลวงน่ะน้อย ผู้จับน่ะได้หลาย ว่าง่ายๆเลย
น้ำผมปวดเลยเนาะ
แต่เดือน 6,000 นั่นหวา แต่เขาจับ 6,000 นั่น
เดี๋ยวนี้ 12,000 เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ 12,000 นี่มันเท่าไหร่แล้ว
คนละ 12,000
อยู่ 4,000 เหรอ
12,000 ของเขา 60 อะ ผู้จับได้ 8,000 อะ
ก็ปันกันผู้ละหกอะ
ตกรวมเลยก็ได้ 1,000
ค่าเราเซ็น
นายหน้า นายหน้าผู้เคลียร์เด้อ
ผู้เคลียร์เราก็ได้อยู่แล้ว เรา ตำรวจหักให้เราอยู่แล้ว
ตำรวจยังชั่วแล้วเว้ย คนเขาเนาะ เอี่ยวของเอี่ยวเนาะ เขาเลี้ยงไว้แต่คนเขา
จับก็จับมันเอา
ก็ได้
จับไผจับไฮโลเราบ่ย้าน
ประกันก็ไปประกันมันว่า แต่เงินข่อยบ่ได้เสีย
ได้เอา
หน่อยเขาเอานี่ก็หาย
เอาเหรอ เขาเอาเหลืออยู่ เขาจับ กูจับเหลืออยู่
ใช่ปะ ผมจะบ่ยากเถื่อ
น้ำยังไหลมา
แต่ผมสูงกินนะสูงนะกิน
เป็นหยังเราป่วย